กัดแล้วครับ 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 อยู่แล้ว กัดแล้วครับ อยู่แล้ว แต้มที่สองนะครับ กัดอยู่แล้ว โอ้ยกัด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 นิ้ว สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับน้าโหน่งสายบรรเลงเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็โอ้ยน้ำ เพิ่งหยุดครับ นี่ฮะน้ำล้นคลองนะครับ ก็3 โมงแล้วนะครับก็ วันหยุดพอดีก็เลยจะออกมาลอง เทส เหยื่อดู สายก็จะใช้เป็นสาย PE2 Fish King นะครับถัก9นะครับก็ คุ้มค่าคุ้มราคาเหนียวจริงครับราคาก็ ย่อมเยามากคุ้มกับ คุณภาพเลยครับ ก็ มาดูกัน ครับผม กัดแล้วครับ อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ มาแล้วมาแล้ว กัดริมฝั่งแล้วครับ โอ้โหใสสวยฮะ ใสสวยใสสวย เต็มคอเลยนะครับ ก็ PE 2นะครับถัก9ของ โอ้ยกัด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 นิ้ว นะครับก็จะเป็น PE 2ถัก9นะครับของ Fishing นะครับ เหนียวจริงครับ เหยื่อก็จะเป็นฮิปโปสายบรรเลงครับ สวยครับ สุดยอด ปลาเคี้ยวยิงเลี้ยวกัด ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ กัดแล้วครับ อยู่แล้ว แต้มสองนะครับ แต้มที่สอง เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นฮิปโปนะครับ สายที่ใช้ก็เป็น PE 2 ถัก9ของ Fishing นะครับ เหนียว คุ้มค่าคุ้มราคาครับยอด ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยาง รุ่นฮิปโปนะครับ สุดยอด ไอ้เขี้ยวยังเลี้ยวมากาด กัดแล้ว กัดแล้ว โอ้ย เข้าป่า กัดตามมากัดถึงนี่เลย กัด อยู่แล้ว ครับ เมื่อกี้ตามมากัดถึงนี่เลยฮะ ก็ ครับผม แต้มที่3ตามมา ที่เดิมครับจุดนั้นนะ แต้มที่3นะครับเดี๋ยวที่ใช้ก็เป็นฮิปโปสายก็ PE ฟิชคิงครับ สายคิวๆยังเรียกมากัด สายที่ใช้ก็เป็นสาย PE ฟิชคิงนะ PE 2 ทัก9นะครับ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับสุดยอดโอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับก็วันนี้ก็ได้3แต้มนะครับก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นฮิปโปนะครับ ก็สายก็จะเป็นสายฟิชคิงนะครับ ก็โอเคครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ